สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ เราฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ วันนี้นะคะวันอาทิตย์มาพร้อมกับบ่ายแก่ๆที่แดดแรงจ้ามากๆเลยนะคะ ร้อนมากๆเลยทีเดียวกับ topic ของเราค่ะ คุณกำลังทำให้ใครอยู่ใกล้คุณและหัวใจจะละลายนะคะแหมไม่ใช่ละลายเพราะแสงแดดนะคะ ละลายเพราะว่าอยู่ใกล้คุณนะคะ เห็นหน้าคุณก็นะอยู่ใกล้รัศมีแค่1เมตรก็ หัวใจจะละลายแล้ว แต่ด้านนอกก็อาจจะรู้สึกว่าแหมจะต้องเก๊กนิดนึงนะคะ เขาคนนั้นคือใครนะคะ กับ3น้องหูกระต่ายนะคะทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ น้องหูกระต่ายสีโอรสนะคะ เรามาดูซิว่า แดดร้อนนะคะ เปรี้ยงปร้างนะคะ ยามบ่ายแก่ๆวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คุณกำลังทำให้ใครอยู่ใกล้คุณแล้วหัวใจจะละลายนะคะ ขอไกด์แดนซ์ใบแรกเลยนะคะ เรามาดูซิ คุณกำลังทำให้ใคร อยู่ใกล้คุณแล้วหัวใจจะละลาย The Empress แหม่ไม่ละลายไม่ได้แล้วค่ะนะคะ เพราะว่าเขาเห็นคุณเป็นคนที่ perfect แล้วก็พร้อมทุกอย่างจริงๆ คำว่า The Empress นี่คือหญิงสาวนะคะ ผู้ที่คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ คนที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่าง ดูดีทุกอย่างนะคะ ดูเซ็กซี่ ดูสวย ดูมีเสน่ห์ ดูมีแรงดึงดูด ดูต้องตาต้องใจ ดูเป็นคนที่พร้อม พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านนะคะ แล้วก็ทำให้เขาได้รู้สึกว่าตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจเลยทีเดียวนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เขาคนนี้มองเห็นคุณเป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียว เป็นแม่ของลูกนะคะ ทุกคนเป็นคู่ชีวิตเลยจริงๆนะ The Empress เลข3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขามองเห็นว่าคุณอุดมสมบูรณ์มากๆเลย เขาอยากที่จะ take action กับคุณด้วยนะคะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ถึงขั้นแบบมีคุณไว้ในชีวิตเป็นคู่ชีวิตเลยนะคะ คุณกำลังทำให้ใครอยู่ใกล้แล้วหัวใจจะละลาย มาดูสิ The Empress ออกมา Devil แน่นอนนะคะ เป็นความ crazy ความต้องการ ความเสน่หา ความเย้ายวนในหัวใจ เพราะว่าคุณเป็น The Empress นะคะ ตกหลุมรักคุณมากๆ ตัดคุณไม่ขาดนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ Devil ความจดจ่ออยู่ที่คุณ ส่องคุณมองคุณ ความต้องการนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันก็ได้นะคะ คนทางไกลสามไม้เท้า คนแดนไกล เป็นคนที่คุณอาจจะเชิดเดินตัดจบจากเขามาก็ได้ค่ะนะคะ คุณกับเขา มีประเด็นกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ มีอุปสรรคนะคะ กันเกิดขึ้น นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตาม ความไม่เข้าใจ ปัญหาขัดแย้ง ปัญหาเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ และแน่นอนค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ แต่งตัวทันสมัย ดูขี้เล่น ดูน่ารัก ดู friendly เขาดูดีมีเสน่ห์นะคะ หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างที่บอก ถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ เขาก็ยังเป็นคนที่ดูแต่งตัวทันสมัย ดูอ่อนกว่าวัย หรือว่าดูสมวัยนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ชิลๆ เป็นคนที่แบบ ดูมีเสน่ห์เล่ห์กลนะคะ ดูมีความเจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ทางไกลกับคุณด้วยก็ได้ หรือว่าต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ เพราะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขารุ่มร้อนเร่าร้อนถึงคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ และก็อยากเข้ามาชนะหัวใจของคุณด้วย เขารอโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณอยู่ รอโอกาสที่จะเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ คนทางไกลคนนี้ ธาตุไฟคนนี้ก็ได้นะคะ คือเป็น passion ของธาตุไฟก็ได้ ด้วยความที่ว่าคุณกับเขามีประเด็น คุณกับเขามีความห่างไกล มันยิ่งทำให้รู้สึกว่ามีความต้องการนะคะ ความรุ่มร้อนในอกในทรวงนะ ที่มันเก็บอยู่ในใจที่มันต้องข่มอารมณ์ไว้ เพราะว่าความห่างไกลแล้วยังทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ หรือว่าอุปสรรคต่างๆนานาที่มันเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ ทำให้รู้สึกว่า ฉันต้องการเธอมากจริงๆนะคะ มีความต้องการ มีความคิดถึง มีความโหยหา มีความจะบ้าตายแล้วนะคะ ฉันจะบ้าอยู่แล้วว่าฉันคิดถึงเธอมากๆเลยนะคะ ยิ่งอยู่ใกล้ก็หัวใจละลาย เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขาจะแสดงออกในส่วนของการไม่ค่อยพูดค่อยจาการนิ่งๆเงียบๆ การที่มองคุณแบบสายตาวิ้งวาพริ้งพราวนะคะ ยิ้มตลอดเวลา พูดก็พูดน้อยนะคะ พูดอะไรก็สำคัญไม่กล้าหยอกไม่กล้าอะไรคุณนะคะ ด้วยความอาจจะยังแบบใหม่ๆ หรือว่ายังไม่สนิท เมื่อไหร่ที่อยู่ในความสนิทความสัมพันธ์ก็จะมีความหวานความโรแมนติกกันอย่างแน่นอน หรือคุณกับเขาก่อนหน้านี้อาจจะมีช่วงเวลาแห่งความสุขกันบ้าง ทำให้รู้สึกว่าเขาหวนและก็คิดถึงอยู่มากๆเลยนะคะ รอคอยเจอ The Empress ผู้นี้เข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยหนึ่งดาบ การส่งข้อความหาการพูดคุยกันกระจ่าง การเดินทางมาพบเจอกันเข้ามาชนะหัวใจ เข้ามาชนะความสัมพันธ์กับคุณ เข้ามาแสดงความรักความโรแมนติกกับคุณมองโอกาสว่าเมื่อไหร่นะที่จะได้ มาพบเจอกับคุณสักที เมื่อไหร่ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่จะมีโอกาสนั้นไหมที่เราจะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันนะคะ คนกองที่1นะ นี่คือคุณกำลังทำให้ใครอยู่ใกล้แล้วหัวใจจะละลายนะคะ ละลายเป็นสายน้ำไปเลยนะคะ แล้วก็ จดจ่อ รุ่มร้อน เร่าร้อนมากๆนะคะ ตอนนี้เพราะว่าอยู่ห่างไกลแล้วก็มีปัญหามีประเด็นกับคุณทำให้รู้สึกว่าทำอะไรคุณไม่ได้เลย ได้แต่มีความคิดถึงรุ่มร้อนอยู่ตรงนี้ I bully myself in work to forget you นะคะ แน่นอนนะคะ ความคิดถึงมากๆ ความทรมานมากๆ ความที่ต้องการอยากเจออยากพบ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตกหลุมรักคุณจนถอนตัวไม่ขึ้นขณะนี้ ความรู้สึกพลังงานของคนคนหนึ่งที่เฝ้ารอจากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ อยากที่จะ แสดงความรักความโรแมนติกกับคุณ แต่มันก็ต้องใช้ตัวเองจมปักอยู่กับงาน ทำตัวให้ยุ่งไว้ ทำตัวให้ busy เพื่อที่จะไม่ได้ฟุ้งซ่านนะคะ มันเป็นความฟุ้งซ่าน มันเป็นความทรมาน เพื่อที่จะได้ลืมจุดๆนั้นไปสักทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นเขาจะบ้านะคะ เขาจะบ้า เขาจะบ้าจริงๆนะคะ การเสพติดจดจ่อคิดถึงแต่ The Empress ผู้นี้นะคะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดหัวใจเขามากๆเหลือเกินนะคะ I'm starting นะคะ to understand our connection นะคะ เขาจะเป็นคนที่เริ่มเข้าใจนะคะ เรื่องสนทนาและเข้าใจทุกเรื่อง และเขาอยากที่จะเริ่มต้นเข้ามาหาคุณด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไง ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีเรื่องราวหรือว่ามีปัญหาอะไรกัน ถ้าเขาเริ่มติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมาเพื่อเคลียร์ปัญหาหัวใจ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ไปต่อมาได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้ว คนกองที่1นะคะ นี่คือคุณกำลังทำให้ใครอยู่ใกล้แล้วหัวใจละลายเหลือเกินนะคะ ยิ่งอยู่ไกลยิ่งจะบ้าฟุ้งซ่าน ไม่ไหวแล้วร้อนรุ่มเหลือเกินนะคะ กับอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ฟังไว้เป็นอะไรดีๆในวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับน้องหูกระต่ายสีเขียวของเรานะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เรามาดูซิว่าคุณกำลังทำให้ใครอยู่ใกล้ แล้วหัวใจจะละลายนะคะ คนกองที่2 เดี๋ยวมาขอไกด์แดนซ์เลยค่ะ 1ใบนะ ขอ1ใบค่ะ Angel Message 7ดาบ แม่ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ เหมือนกับว่าดูมีความ ดูเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กล <laughs> ดูเป็นคนที่แบบว่าดูมีแผนการนะคะ ทำอะไรมีแผนการ ทำอะไรดูนิ่งๆ หรือเป็นคนที่ คุณกับเขามีประเด็นซึ่งกันและกันนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆจากคุณ เป็นคนที่คุณเดินจบมาก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณไม่เข้าใจในตัวตนของเขานะคะ 7ดาบ เดี๋ยวเรามาดูต่อสิว่าเกิดอะไรขึ้น คนนี้ดูเป็นคนฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ รู้จักการไพ่ออกมาแล้วนะคะทุกคน ว้าว สวยงามมากๆเลย เกิดอะไรขึ้น ว้าว Two of Cups 4ไม้เท้า 6ไม้เท้า ทำไมสวยงามเช่นนี้คะ เดี๋ยวนะ เป็นคนที่คุณกับเขามีประเด็นซึ่งกันและกัน เป็นคนที่คุณกับเขาเดินจากกันมา คนที่คุณกับเขามีความแตกต่างทางไกลต่างชาติต่างภาษา มีความลึกซึ้งกันแล้ว มีประเด็นมีอะไรกันแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เคยพบเจอ เคยมีความผูกพัน เคยรักกันนั่นเอง นะคะ เคยแต่งงานกันหรือว่าเคยคุยเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวไว้นะคะ เขามีความอีโก้ มีความเป็นผู้นำ ดูเท่ ดูมีเสน่ห์นะคะ ต่างชาติต่างภาษาของคุณได้เลย เป็นคนที่เขาหรือคุณต้องเดินจากกันไปนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกน้อย รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ เป็นการรอคอยการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณด้วย เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆเลย เพราะเขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไกด์สแตนอีกหนึ่งใบว่าทำไมถึงต้องเป็น7ดาบ เขาอาจจะเข้าหาคุณหรือทำให้คุณเสียใจ The Empress มันเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งอะค่ะที่เขากำลังหาวิธีที่จะเข้าจีบคุณ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะพูดคุยอะไรทำอะไรให้คุณไม่เข้าใจเข้าใจผิดหรือทำให้คุณร้องไห้เสียใจอะไรก็ตามแต่นะคะ หรือว่าทำให้คุณตัดจบจากเขามาเพราะคุณเป็น The Empress อะเป็นคนที่แบบว่า เขารู้สึกว่า หัวใจเขานับถือคุณมากๆเลยนะคะ ยกย่องและเยินยอคุณมากๆ เขาอาจจะเคย เป็นคู่กรณีของคุณเนี่ยค่ะแน่ชัดและชัดแน่แท้นะคะ หรือถ้าไม่ใช่คนรักเก่าไม่ใช่คนประเด็นกันกับคุณก็เป็นคนที่คุณติดต่อเขาผ่านออนไลน์ คุณคุยกับเขาเรื่องการแต่งงานสร้างครอบครัวการเดินทางมาพบเจอกันนะคะ หรือคนที่คุณกับเขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มันเป็นพลังงานของคนสองคนที่เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วเขาอยากสานความสัมพันธ์กับคุณเป็นคู่รักความสัมพันธ์ที่แต่งงานกันเลยทีเดียว อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาสานความสัมพันธ์ปรับความเข้าใจนะคะ พูดคุยแล้วก็ เริ่มในความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะเขารู้สึกว่าภายในใจลึกๆของเขาที่มันเป็นจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณที่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ได้ อยากปรับความเข้าใจ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาจับมือกันนะคะ มารักกันเหมือนเดิม มาเป็นคู่รักความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม อยากแสดงออกความรักความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลย อยากแต่งงานสร้างครอบครัว แต่มันทำอะไรไม่ได้นะก่อนหน้านี้นะคะ มันเลยเป็นประเด็นเป็นปัญหาที่แบบยังไปจุดที่แต่งงานสร้างครอบครัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ และอยากที่จะชนะความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปถึง4ไม้เท้าการแต่งงานสร้างครอบครัวให้ได้ รอคอยเหงาแล้วก็คิดถึงคุณมากๆนะคะ อยู่ตรงนี้ต้องส่องต้องมองคุณแน่เลยนะคะ ถ้าคุณไม่บล็อกเขาเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆ ทำยังไงดีที่จะสานความสัมพันธ์หรือว่ามาพบเจอกับคุณได้ เขารอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาหาคุณจริงๆนะคะ I knew นะคะ exactly what I was doing นะคะ I couldn't let you get close to me นะคะ ว้าว เขารู้อะค่ะ จริงๆเขารู้แหละว่าเขาจะต้องทำอะไรนะคะ และก็เขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณเข้ามาใกล้เขา ได้เลยตอนนี้นะคะ หรืออะไรขออีกสักหนึ่งใบสิ It's time for me to heal now นะคะ มันถึงเวลาที่เขาต้อง เยียวยาดูแลตัวเองแล้ว เขารู้ว่าเขาต้องการทำอะไรนะตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงนะตอนนี้ แต่รู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะพาคุณเข้ามาใกล้ได้เลย มันต้องถึงเวลาที่เขาจะ healing จิตใจระหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะ ตัดจบจากเขามา หรือว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันยังนิ่งมันไปไม่ได้ มันเป็นการรอคอยที่ จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิม จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ คิดถึง และเมื่อไหร่ที่อยู่ใกล้คุณ อยากอยู่ใกล้คุณมากๆ ก็หัวใจจะละลาย แต่อยู่ห่างไกลก็มีความคิดถึงเว้าวอนเล้าหรือมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่อยากให้คุณกับเขานั้นเป็นครอบครัว สานความสัมพันธ์กัน แล้วก็เดินหน้าต่อความสัมพันธ์กันนั่นเองนะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือ topic ของเรานะคะ พลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันไปต่อได้ เดี๋ยวมันจะถึงเวลาแล้วมัน จะลงตัวในจังหวะที่ใช่นะคะ ถ้าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของเรา นี่คือความโหยหาความคิดถึงของคนใดคนหนึ่งที่เขาเฝ้ารอ ที่จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณเหลือเกิน แม้ว่าตอนนี้มันไม่ได้ดั่งใจ แสดงว่าเขาจะพาคุณเข้ามาอยู่ใกล้เขา มันก็ทำอะไรไม่ได้ มันไม่ได้ดั่งใจ ความห่างไกลหรือว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ ความคิดถึงนั้นก็ต้องปล่อยไว้ให้เป็นเรื่องของการ healing จิตใจ ทำใจนิ่งๆ สงบนะคะ ถึงมันจะยังแบบ ไม่ได้ดั่งใจตอนนี้ แต่ก็ต้องแบบทำตัวเองให้เข้มแข็ง แล้วก็มีความสุขไว้เพื่อรอจังหวะช่วงชีวิตนั่นเองนะ ถ้ามีโอกาสนะคนกองที่2นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้แดดร้อนๆแรงๆแบบนี้นะคะ เรามาดูซิว่าคุณกำลังทำให้ใคร อยู่ใกล้คุณแล้วหัวใจจะละลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอ guidance 1ใบค่ะ ใครกันนะ The Magician แม่ เขาคนนั้นเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ ดูมีความเล่ห์เหลี่ยมนะคะ มีความเจ้าชู้ เป็นคนรอบรู้รอบด้านนะคะ เป็นคนที่ทำโน่นทำนี่ทำนั่นอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถนะคะ คิดทำนู่นทำนี่อยู่เสมอ คิดการวางแผนนะคะ มีโปรเจกต์นะคะ เฉลียวฉลาดนะคะ มากๆเลยคนนี้นะ ดูมีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ ขี้เล่นน่ารักนะคะ จริงจังก็จริงจังขึงขังเวลาเล่นก็คือเล่นนะคะ เป็นคนที่ดูมี power มีพลังนะคะ คุณกำลังทำให้ใครอยู่ใกล้และหัวใจจะละลาย อาจจะเป็นคนที่แบบว่าคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ อะไรแบบนี้นะ มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาด Queen of Pentacles ธาตุดิน ตัวตนของคุณเป็นธาตุดินค่ะ ว้าว เป็นคนที่คุณเชิด <laughs> นะคะ เชิดใส่นะคะ เมินใส่หรือเปล่านะคะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นราชินีเหรียญ เป็นธาตุดิน ผู้ซึ่งมีความมั่นคงเข้มแข็งหนักแน่นเด็ดเดี่ยวอีโก้นะคะ มีความดื้อเงียบ มีความแบบ เรียบเรียบนิ่งๆ ในตัวตนของตัวเองนะคะ เขาเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำก็ได้ เพราะว่าเป็นคนที่มีเป็นเจ้าความคิดอะเหมือนกับว่าเป็นคนที่คิดนู่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ตลอดเวลานะคะ และเป็นคนที่มองการไกลนิ่งๆ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดู friendly ดูมีเสน่ห์ ดูเป็นคนมีการวางแผน จะทำอะไรมีการวางแผนใจเย็น แผนที่1 แผนที่2นะคะ มุ่งมั่นและจริงจังมากๆเลย 1เหรียญนะคะ คุณอาจจะ เมินเฉยนะคะ เชิดจากเขามาก็ได้ด้วยความที่ว่ามีอะไร ไม่ เข้าใจกัน หรือทำให้คุณรู้สึกว่ามันนิ่ง คุณก็เลยนิ่งใส่เขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาอยากเข้ามาให้ของขวัญดูแล support การ offer การขอโทษอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณด้วย แล้วก็อยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณในเรื่องของอนาคต เขาเป็นคนนักคิดอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาเป็นผู้บริหารก็ได้ เพราะว่าเขาขึ้นเป็น King of Pentacles เช่นกันนะคะ และคุณก็เป็น Queen of Cups ด้วย มีพลังธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เพราะฉะนั้น คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มี คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกันกว่าคุณก็ได้ด้วยความที่ว่าเป็นราชาเหรียญนะคะ เป็นผู้นำผู้บริหารนักคิดนักจัดการนะคะ อย่างที่บอก เป็นคนที่มีเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ สามารถ support ดูแลคุณได้ สามารถให้คุณได้ offer คุณได้อะไรแบบนี้นะ และเป็นคนที่แต่งตัวชิลๆสบายๆนะคะ แต่งตัวทันสมัย ถึงจะมีทุกอย่างพร้อม แต่เขาเป็นคนที่สมถะนะคะ รู้จักทำงาน รู้จักเก็บเงิน รู้จักนิ่ง มีความนิ่ง มีความใจเย็นเหมือนกันนะคะ คุณกับเขามี energy พลังงานที่เหมือนกัน แต่ว่ามีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเรื่องอายุหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณอาจจะเป็นธาตุน้ำด้วยก็ได้ คนคนนี้ถ้าเขาไม่ได้เป็นผู้นำเขาก็สามารถ มีให้คุณได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเองนะคะทำงานเก่งรู้จักเก็บเงิน คุณเป็นคนที่เทจบเข้ามาก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นราชินีน้ำด้วย ราชินีน้ำ <laughs> ธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่เทจบตัดจบ เป็นคนที่เซนซิทีฟเป็นคนนิ่ง มีความอ่อนไหว มีความอบอุ่น มีความใจเย็นนะคะ คุณนิ่งและคุณใจเย็นใส่เขามากๆเลยแหละ เขาก็อาจจะนิ่งเช่นกัน แต่ด้วยความที่ว่าเขามีเหตุผล เขารู้ว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไง เขารู้ว่าเขาจะใช้ คำพูดอะไรหรือว่าใช้อะไรเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะขอโทษ ขอ offer ดูแลขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วย แล้วรอโอกาสที่จะมาถึง เพราะฉะนั้นคนคนนี้ยังคงเฝ้ารอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ และเขาคิดว่าเขาสามารถที่จะ ทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันสามารถพัฒนาไปต่อได้ คนคนนี้รู้สึกว่าเขาเป็นนักคิดนักจัดการแล้วอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะทำอะไรเขาต้อง plan เรื่องของอนาคตไว้ ถ้าเขาจะจีบคุณจริงๆนะคะ เขาจะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาต้องคิดวางแผนอนาคตไว้กับคุณแล้วเรียบร้อย แต่เขายังไม่ได้บอกคุณด้วยซ้ำหรือเปล่า เพราะเขาจะเหมือนกับว่าทำให้รู้สึกว่าตัวเองให้มั่นใจให้ชัวร์ก่อน คุณก็เหมือนกันนะ รู้สึกว่าต้องมั่นใจต้องชัวร์ในตัวตนของเขาคนนี้ถึงจะแสดงออกคำพูดการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไป เพราะว่ากลัวเจ็บกลัวเสียใจทั้งคู่นะคะ มีแผลทั้งคู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะ คือเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึกของต่างฝ่ายต่าง ของกันและกันได้ดี การกระทำคำพูด แต่เขาก็จะแสดงออกบ้าง คุณก็แสดงออกบ้าง แต่ก็ยังมีกลัวๆกล้าๆกลัวๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ มันเป็นโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ และก็เขาคิดถึงคุณมากๆ ด้วยความที่ว่าเขาก็นิ่ง คุณก็นิ่งนะคะ อยู่ใกล้กันอาจจะรู้สึกว่า มันจะเหมือนกับว่าอาจจะไม่ค่อยพูดกัน พูดกันไม่ออก เพราะว่าหัวใจเขาอะ ละลายเวลาที่อยู่ใกล้คุณนะคะทำอะไรไม่ออกพูดอะไรก็ไม่ออกพูดน้อยๆได้แต่ยิ้มอย่างเดียวพูดอะไรก็เป็นดูเป็นการเป็นงานเหลือเกินนะคะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกเอ๊ะจะจีบมันหรือไม่จีบหรือจะเอายังไงหรือจะมองเราเป็นเพื่อนจะเอายังไงกันแน่นะคะอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะเพราะว่าตัวตนของเขาเป็นธาตุดินเป็นราชาเหรียญเนี่ยแสดงว่าเขาต้องแบบพูดจริงทำจริงแล้วก็มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเองนะคะ พูดว่าชอบรักก็คือรักก็จะทำแบบนั้นนะคะเข้าหาคุณแบบสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายถ้าเขาเป็นอย่างนั้นก็ให้เวลาเขาแล้วก็ให้เวลาเราด้วยค่ะและเขาก็เป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆนะคะคนคนนี้ คุณก็เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างมีไลฟ์สไตล์การกลัวมีอีโก้กันทั้งคู่ก็ได้นะคะหรือบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่า จะต้องใช้เวลาเขาก็มองความสัมพันธ์แบบ มั่นคงรักเดียวใจเดียวเหมือนกันพัฒนาไปต่อในอนาคตคุณก็มองแบบนั้นเหมือนกันแต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่ถึงช่วงจังหวะเวลาที่แบบจะเป็นคู่กันหรือว่าจะสานความสัมพันธ์กันก็ได้เหมือนกับว่ามันช้าๆค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้มันอาจจะมั่นคงกว่าไหมนะคะหรือยังไงก็ดูจังหวะอีกทีเพราะเขาอาจจะเข้ามาขอให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาไปด้วยได้ขอคุยกับคุณในเรื่องของการคิดการวางแผนในเรื่องของอนาคตด้วยนะคะยิ่งถ้าเจอคนที่เขามี การจัดการเป็นคนที่เป็นนักคิดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดในเรื่องของอนาคตไว้กับคุณแล้วด้วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะว่าดูนิ่งๆอย่างนี้แต่หัวใจละลายมากเลยเวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณ เพราะว่าเขาชอบคุณทั้งตัวและหัวใจชอบคุณมากๆ ยิ่งชอบคุณมากยิ่งเห็นคุณเป็นคนที่สูงส่งดู perfect ดูเลอค่างดงาม เขาก็จะยิ่งแบบไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ไม่กล้าทำอะไรให้เรารู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ จะอยู่ใกล้อยู่ไกลๆอยู่ห่างๆค่อยๆเข้าหาอะไรแบบนี้เนาะนะคะ You were the best thing in my life นะคะ คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ในชีวิตของเขาเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ยิ่งอยากที่จะปกป้อง อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นมันเป็นไป มั่นคงนะคะ ไม่รีบ เดี๋ยวเรามาขออีกหนึ่งใบค่ะ ดูซิ I know I mess up everything นะคะ ฉันรู้ว่าฉันทำทุกอย่างมายุ่งเหยิงนะคะ ก่อนหน้านี้ หรือว่าเขาแบบ ทำทุกอย่างให้มันพังลงไป หรือว่าสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปอะไรประมาณนี้ แต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ ถ้าเขาได้มีโอกาสเข้ามาขอโทษคุณ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำอะไรที่มันดูวุ่นวาย ดูนิ่ง ดูไม่เคลียร์นะคะ ดู สับสนยุ่งเหยิงยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะได้โอกาส แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ แล้วก็คิดฝันวาดฝันอนาคตกับคุณด้วยจริงๆนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์นะคะของเขาจะเป็นคนที่แบบ ชิลๆนิ่งๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของวันเวลาทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันคุยแล้วมันเคลียร์ไปต่อได้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ คนกองที่3เพราะว่าด้วยบุคลิกตัวตนของเขาก็นิ่งมากจริงๆ แต่นิ่งแต่ก็มีความชัดเจนและมีความมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นให้เวลาเขาให้เวลาเราค่ะ เขาเป็นคนที่รักสัตว์รักธรรมชาตินะคะ ชิลๆสบายๆ อบอุ่นนะคะ มีความอบอุ่น มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วเขาก็สามารถดูแล support คุณได้ ถ้าเขาอยู่ในความสัมพันธ์ เขาจะรักคุณมากเลยทีเดียว รักคุณแบบไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนเลย คุณมี energy พลังงานเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอก เพราะว่าเป็นคนที่มั่นคงด้วยกันทั้งคู่ กลัวเจ็บด้วยกันทั้งคู่ ไม่ค่อยแสดงออกในการกระทำคำพูดด้วยกันทั้งคู่ เหมือนกับว่าดูอีกฝั่งหนึ่งอยู่อย่างที่บอกไปเนาะ แต่มันเป็นโอกาสที่จะพัฒนาไปต่อได้ เพราะฉะนั้น ตัดสินใจให้ดีค่ะนะ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบดีกว่านะคะ เขารู้ว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างยุ่งเหยิง คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา I'm starting to understand our connection นะคะ เขาจะเป็นคนที่เริ่มเข้าใจนะคะ การเชื่อมต่อระหว่างเราหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรานั่นเอง ยังไงก็เขาคงเข้าใจแล้วแหละนะคะ หรือว่าถ้าเขาได้กลับเข้ามา เขาก็จะเริ่มเข้าใจอะไรได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ คนกองที่3ก็ประมาณนี้นะคะ ก็นิ่งๆแบบนี้หัวใจละลายทีเดียวเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ เพราะว่าเห็นคุณเป็นคนที่ โอ้โห คือ The Empress นะคะ เป็น Queen of Pentacles ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียว Perfect แล้วก็ดูสูงค่าต่อใจเขามากๆเลย ดูเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ดูมีเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นอะไรดีๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ